สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาลง Slackware ผ่าน VirtualBox นะครับ เริ่มแรกก็ไปที่ New เลยครับ ที่ New แล้วก็ตั้งชื่อครับ เวอร์ชันที่ผมโหลดมาก็เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนิดของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็เป็น Linux ในที่นี้ไม่มี Slackware ให้เราเลือกนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Other Linux ครับ แล้วกด Next ส่วน RAM ครับ เราจะเอา RAM ขนาดเท่าไหร่ครับในที่นี้ก็ของผมขอใส่เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับหนึ่งกิกก็พอ ตรงนี้จะเป็นการสร้าง Virtual Machine นะครับ ก็ให้เลือก Create Virtual Hard Drive ครับ เป็นการจำลอง Hard Disk พูดง่ายก็คือ Hard Disk นะครับจะจะจำลอง Hard Disk แบบไหนก็คือเอาเป็น วี ดี ไอ นะครับ Disk Image ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลือกเป็น Dynamic นะครับ กด Next ตรงนี้ก็เป็นความจุของ Hard Disk นะครับ ก็ให้เอาแปดกิกเนี่ยนะครับ Create ก็จะได้จำลองเครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับ พอได้แล้วก็เริ่มครับ Start เลยครับ อ่าเราก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็กด Enter ไปทีหนึ่งครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างต้อนรับนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มบูตจากแผ่น ซี ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกคีย์บอร์ดนะครับ กด Enter ผ่านไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราล็อกอินนะครับ ก็ใส่คำว่า root ครับ พอ root แล้วก็ใส่คำว่า cfdisk ครับนี่เป็นการสร้าง partition นะครับ แล้วก็ไปที่ new ครับ new partition แล้วก็ primary ตัวแรก นี่เอาเป็น แล้วก็เลือก beginning ครับ ส่วนตัวที่สองเราจะทำเป็น swap นะครับ ก็ local partition นะครับ ก็ที่เหลือครับไปที่ท้ายที่บอกอันนี้จะเป็นการแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับของระบบครับ จากนั้นก็ไปที่ partition แรกนะครับ เลือกเป็น white ครับ อ่าเราก็จะถาม อ่าเราก็จะถามเราว่าเราต้องการสร้าง partition แบบนี้หรือเปล่า เราก็ตอบ yes ครับ อ่าจากนั้นก็ไปที่ quit all ครับ อ่าเสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำการติดตั้งครับ Set up อ่าเราก็มาตัวที่ สาม ครับ Set up swap partition โอเค นี่เป็นการบอกว่าจะเช็ค partition สำหรับบล็อกที่เสียหายหรือเปล่า No ครับ ข้ามไป โอเคครับ อันนี้ให้เลือกอว่าจะติดตั้งที่ partition ไหนครับ ตัวนี้ครับอันแรก ถามว่า format หรือเปล่า format ครับ format แบบไหนก็ตัวที่ สาม ครับ อ่าโอเค ติดตั้งจากไหนก็เลือกตัวแรกครับจาก ซี ดี ติดตั้งเองหรือว่า Auto ครับ Auto ครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกแพ็กเกจนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้เลือกทั้งหมดนะครับ โดยการกด Space Bar ครับจะมีกากบาทขึ้นครับ แล้วก็โอเคไปเลย ติดตั้งแบบเต็มนะครับ ตัวแรก Full จากนี้ ก็จะทำการติดตั้งก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แล้วผมก็จะขอข้ามไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ ครับ หลังจากที่ รอการติดตั้งมานานนะครับก็จะขึ้นหน้าจอนี้ครับ หน้าจอนี้ก็บอกว่าให้เลือก kernel ครับ เราก็เลือก ซี ดี ROM เลยครับ อันนี้ก็เป็นค่า default ของมันอยู่แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ ส่วนนี้ make boot disk นะครับให้กด shift ครับ ข้ามไปเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการตั้งค่าโมเด็มครับ เราก็เลือก no modem ครับ ส่วนนี้ก็เป็น enable system boot นะครับ ก็เลือก yes เลยครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้ง Lilo ครับ ก็เลือก simple ครับ แบบง่ายที่สุดครับ อันนี้เป็นการกำหนดหน้าจอครับ ขนาดของหน้าจอ ก็โอเคไปเลยครับ เลือกแล้วก็โอเคไปเลยครับ อันนี้จะเป็น option นะครับ ไม่ไม่ต้องใส่นะครับ กดโอเคข้ามไปเลยครับ อ่า ส่วนในตอนนี้ครับก็คือเลือกอ่าติดตั้งครับ ไลโลครับ ก็ให้เลือกเป็นอ่า อ่า เอ็ม บี อาร์ ครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ติดตั้ง เมาส์นะครับ ว่าเมาส์ของเราจะใช้แบบไหนครับ แบบ พี เอส ทู อันนี้ของผมใช้เป็น ยู เอส บี ครับ อ่า ก็กด Yes ไปเลยครับ อ่า config network ครับ อ่าอันนี้จะ config network หรือเปล่าครับ อ่าผมขอข้ามไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอ่าส่วนอ่า start service นะครับ อ่า ในทีนี้ก็ค่าเริ่มต้นของมันก็ให้กดโอเคไปเลยครับ อ่า อันนี้เป็นคอนโซลครับ ก็ อ่ากด ตรงนี้ก็จะเป็น console font นะครับ อ่าก็ให้เลือก no ครับ ไม่ไม่ต้องกำหนดครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็น clock นะครับ ก็คือนาฬิกาครับ อ่าให้กำหนดครับ อ่าก็เป็นอ่า Asia Bangkok นะครับ ก็ให้เลื่อนหานะครับ Time Zone นะครับ อ่า อ่าตรงนี้ครับ Asia Bangkok อ่าก็กดโอเคไปเลยครับ อันนี้ตรงอ่า password root นะครับ กำหนดสักหน่อยครับ อ่าก็กดไปเลยนะครับ กำหนด password แล้วกด enter อีก อ่า new password แล้วก็ ยืนยัน password อีกครั้ง อ่าแล้วก็กด ทำงานต่อไปครับ อ่าอันนี้ก็แจ้งเตือนบอกว่าติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้มาที่ exit นะครับ เพื่อออกจากการติดตั้งครับ โอเค จากนั้นก็พิมพ์อ่า reboot ก็คือ อ่ารีเครื่องครับ ตรงนี้ก็จะมี ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็กด enter โหลด Linux ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ เป็น Slackware ครับ นี้ก็จะทำการ บูตระบบให้เราอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการล็อกอินนะครับ เป็น root นะครับ ดูใส่ password ที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ยครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า start x นะครับ เพื่อเรียกใช้งาน แบบ จี ยู ไอ นะครับ แบบกราฟิกครับ ก็จะ ได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้วมีเมาส์ให้เราคลิกแล้ว อันนี้เป็นหน้าต่างยินดีต้อนรับนะครับ ก็เลือก เมืองครับ เป็นอีสานเอ เอเชียครับ เป็นไทยแลนด์ ไทยแลนด์กด next ครับ อ่าก็อันนี้ก็กด next next เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ next ต่อไปครับ แล้วก็ finish หน้าตาของ Slackware ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อความ ต้อนรับนะครับ หรือเป็นทริปบอกว่า ต้อง ทำอะไรยังไงเบื้องต้นนะครับ เราคลิกอ่านดูครับ หรือปิดออกเลยก็ได้ ครับสำหรับการติดตั้ง Slackware ก็มีเท่านี้นะครับ